ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
เอาทำไมไฟเพิ่งสว่าง
กำลังจะจบ เรียบร้อยแล้วค่ะ
สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ คิดสิ่งใดก็สม ความมุ่งมั่นนะคะ ขอบคุณค่ะที่ชอบชุดเขียวนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ ไม่มีอะไรครับเงียบๆนะบ้านลุงไม่มีอะไรมี
ชุดเขียวเข้ากันแล้วสวยจริงๆค่ะ
เอฟซี มา บ้างนะฮะเป็นระยะระยะครับผม
ได้กี่คลิปวันนี้
วันนี้ ไม่ได้ไม่ได้คลิปเลยครับผม เพราะว่าเตรียมตัวรำ เตรียมตัวรำวันนี้นะครับ ครับผม
คุณมานาคุณไปสกลนครไม่ชวนเลยเนาะ
อ้าวนี่เขากำลังตามหาคุณอยู่
เอาเหรอ
อืม
เหรอไม่ตั้งใจไป
หลังจากที่คุณโดนลุมแล้ว คุณก็ไปหายไปเข้ากีบเมฆไปเลย
ใช่
แล้ว
พอตะวันตกดินคุณค่อยมา
แล้วคุณเห็นไหมเนี่ยคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาไปสกลนครครับ
สุดอลังการมาก รู้ไหมคลิปนี้เป็นคลิปที่ปังมาก
ดู คลิปไหน คลิปนั้น
นางรำห้าพันกว่าคน
ห้าร้อยไม่ใช่เหรอในไลฟ์สดของคุณ
ไปถามมาแล้วคิดผิด
<laughs>
ไปถามคนจัดมาแล้วนางรำห้าพันกว่าคน
อ๋อ
ไม่ใช่ห้าร้อยใช่ไหม
ทุกอำเภอ มาซ้อม
ทุกอำเภอ
อ๋อ
รำที่งานพระธาตุเชิงชุมวันนี้
โอ้โห วันไหนรำอีก
ครับ
วันไหนซ้อมอีก
วันไหนรำจริง
อยากเห็นไปดูในคลิปช่องมานา
โอ
ไม่ใช่ถามว่าวันไหนรำจริง
้
รำจริงก็ปีหน้า
ปีหน้าเลยเหรอ
ครับ
โอ้
นะอยากเห็นว่ามันสวยขนาดไหนมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ต้องไปดูที่
ไปดูที่ช่องมานาสตอรี่ได้
อ๋อครับผม
อืมคุณจะโดนลุมไปถามอีกไหมวันนี้
ลง กำลังลงอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวเราไปดูคลิปเขาก็ได้เนาะ
เออเราไปดูดคลิปคุณก็ได้นะ
เออเพราะเขาเขาไม่ห้ามช่องนี้ใครอยากดูดไปไหนก็ดูดได้เลย
<laughs> เพราะว่า
ไม่ วันนี้ผมนัดไปตั้งสี่ช่องที่จะไปกัน
อ้าว
ลุง
แต่ไปจริงไม่มีสักคนเลย
อ้าวผมไม่รู้เรื่องเลย
เอ้าลุงแหวงไม่ใช่เหรอ
ก็มีสองมีสองช่องมีผมกับลุงแบบ
เอ้า แล้วบ้านแถวบ้านเดียวกันกับคุณน่ะหมู่บ้านเดียวกันคุ้มเดียวกันน่ะ
ครับ
เออไม่มีใครไปเลย
คุ้มเดียวกัน คะ
มันจะมีรัวๆเลยบอกเฮ้ย
จ้า
อ๋อไปเสสังไป
คุ้มเดียวกันกับคุณ
เอาไป
เสสัง
เสือนี่อยู่คุ้มเดียวกันกับคุณนะ
ดูครับไปดูครับที่ช่องมานาสตอรี่ลำยิ่งใหญ่มากห้าพันกว่าคนห้าพันกว่านางรำ
อืม งามแท้ตะวันตกดินแล้วนะคะท้องฟ้าสวยงามมาก
คุณนาไปเสสัง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
ขอบคุณคุณมานาสตอรี่นะคะที่ถ่ายทอดสดนางรำห้าพันคนให้ชมกันนะคะเมื่อช่วงบ่ายนะคะ
อ๋อดูเจ้าเจ้าเจ้าเบิ้งอยู่บ่
เบิ้งพญตอกับเบิ้งเสือกับเบิ้ง
เบิง ก็นั่งดูอยู่ด้วยกันหน้าบ้านน่ะ
บ่
เบิ้งหมดสุโคนนั่นลำ
เอ้า พี่ไอตอเป็นคนสกลแท้ๆแล้วคือบ่ไป
เอ้าเขาบอกว่าโรคระบาดแล้วเขาว่าคอยแจ้งข่าว
โอ
มีโรคระบาดเขาสิเฮ็ดเงียบๆเราก็เลยบ่รู้
้ เอองั้นก็เสียโอกาสครับมันอลังการมันงานสร้างมาก
เดี๋ยววันไหนมีอีก
ไม่มีแล้วครับรอปีหน้าเลยงานจริงเขาเลย
อืม
คุณโสพลกดให้แล้วคุณอนงมาไม่ทัน
สั่น คอยสิไปนอนอยู่พุ่นเลย
เขียวเหนียวซับนะคุณปรีดาโฆษณาจังวุ้ย
อ่า เขียวเหนียวซับนะคะขอบคุณค่ะนะคะ
คุณเอ็นจีกดให้แล้วนะครับ
ขอบคุณทางช่องหนูนาพาไปดูค่ะนะคะขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชม
ไลฟ์สดต่อครับ
คลิปชมโฆษณาให้จ้า
คุณอะไร
ฝากช่องน้อยๆในเด้อค่ะพ่อได้ใหญ่ได้โตเด้อจ้า